สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ วันนี้เรามาที่แปลงไพลินแกนธาราเขาใหญ่นะครับ ดูนะครับบรรยากาศข้างหลังนะครับ โน่นเนี่ยเขา ด้านหลังนะครับ แล้วก็จะมีลำธาร สุดถนนไปพอดีนะครับ อันนี้ดูบรรยากาศรอบๆกันครับ
ดูบรรยากาศเลยค่ะทุกคนดูบรรยากาศเลยค่ะ
เนี่ยนะครับนี่ โอเค อ่ะและอีกฝั่งหนึ่งดูอีกทิศหนึ่งนะครับ ดูบรรยากาศทางทิศเหนือนี่ ทิศเหนือทิศเหนือไหนไหนแม่ทิศเหนืออยู่ตรงไหนโน่นนะครับ
นู่นค่ะ
ทิศเหนือนะครับ เกือบจะ360 องศาเลยนะครับ
โอ้โหวิวดีมากเลยนะคะ
พาโนรามานะครับ ตอนนี้กำลังทำถนน
ใช่
ก็ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ เหลืออีกสัก ประมาณอาทิตย์หน้าจะเป็นรูปเป็นร่างละ
ค่ะ
ตอนนี้โน่นอ่ะ สุดลูกหูลูกตานะครับ เดี๋ยวมาดูการเซตเครื่องจักรกัน
ใช่ค่ะ
ด้านนี้นะครับเนี่ยเครื่องจักรเตรียมพร้อมที่จะเข้าทำงานละวันนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคันค่ะทั้งหมด
ครับ แล้วก็ บ้าน ออฟฟิศนะครับ เป็นเรือนรับรอง เป็นบ้านพักรับรองของพวกเรากันด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะ สัปดาห์หน้า บ๊ายบาย เจอกันครับ